จดหมายเหตุกรุงศรี สระบุรีมีข้าวเสาให้เป็นข้าวพันธุ์ดีของจังหวัดครับ วันนี้จึงอยากชวนทุกคนมาสัมผัสกับวิถีการทำนา ที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา หอชาวนาโคกนาใสอำเภอเสาไห้ครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่นำเสนอวิถีชุมชนชาวลาวเวียง ซึ่งอพยพมาจากเวียงจันทร์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบสร้างสรรค์ต้อนรับผู้คนทุกเพศทุกวัยให้สนุกสนานไปกับการทำขนมและอาหารพื้นบ้านบนความสุขแบบพอเพียง และเข้าใจลึกซึ้งถึงวิถีชีวิตชาวนา บนรอยยิ้มของแม่แม่ป้าป้าชาวลาวเวียง เป็นการเติมเต็มประสบการณ์ความสุขที่น่าประทับใจอย่างไม่รู้ลืมครับ จากนี้ไปเดินชมตลาดวิถีพื้นบ้านในตอนต่อไปครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย